อันนี้ซื้อมา 20,000 ค่ะ
อันนี้ขวดละ 20,000
ราคา ราคา
ไม่ต้องปัดหัว
โอ้โห ขวดละ 20,000 ครับ อะไร แกะเลย
อันนี้เฮงแล้วเต้นเหรอเนี่ย พูดเลยว่ะ
เราคือขวดละ 20,000
เฮ้ย อารมณ์
ได้เหรอ ได้เหรอ
เอาวะ
ต้องแกะก่อน
โอเคเนาะ
อัพเลเวลขนาด
20,000 นะ
20,000
เลยครับ โอ้โห
เร็วๆ ถามเลย ถามเลย ถามคนซื้อดิ ถามคนซื้อดิ
ขวดเท่าไหร่ครับ
20,000
โอ้โห ขวดละ 20,000 โอ้โห เข้าตาเลยเหรอ โอ้โห
ห้ามหยดสักหยดนะ
แต่อันเนี้ยหวานนะ กินง่ายครับ
เออ บ่เหี่ยวตั้งแต่ของอา
ยอด ขวดละ 20,000
อย่าฉีดนะฮะ เดี๋ยวเมา
ยอมเปิดของแปลงนั้น
ใช่เจ้าค่ะ เอาไปก่อนแล้วค่ะ
เอาเร็ววะ
ขวด 20,000 ครับ ขวด 20,000
ยูผาสู้ไม่สู้
เปิดเลย เปิดเลยครับ เปิดเลย
ยูผาสู้ไม่สู้
แค่มีผิวเจ้าค่ะ จูจะเลย
เอาร้องเพลงให้ฟังดูเนี่ย
ร้องแล้ว
ร้องเลย
ยูแพ้ไข่เข้ามาก